โอ๊ย
เดี๋ยวดิ
อันนี้นะคะคือนะคะสภาพฮิปโปใส่ Legging นางพยายามใส่ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะตอนนี้กำลังได้แค่ครึ่งขานะคะรออีกชั่วโมงหนึ่งคงใส่ให้ได้ถึงถึงต้นขานะคะแล้วก็ชั่วโมงที่สามคงเข้าก้นนะคะ โอ้มันจะพัง
มันไม่พัง เดี๋ยวกางเกงเข้างาม
อ่ะแล้วคนนี้นะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
คนนี้นะคะคือกุมาร
ได้อยู่ได้อยู่นะว่าเขานะ
อูได้อยู่นะ
ไม่มันจะช่วยรัดไง
อันนี้คือเอ่อ Legging Legging อูมามินะคะอูมามิ Legging รัดต้นขา
อูมามิ
อูมามิ เป็น Legging
โอ
รัดต้นขานะคะถ้าใครอยากได้สนใจที่ไอไอจีมีนาได้นะคะ
โอมามิ before and after นะคะ